และช่วงนี้นะคะ ก้ามปูจะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้เรื่องราวของเรือนไทยอย่างเห็นภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ที่นี่นะคะยังมีตัวอย่างของเรือนไทยที่เป็นเรือนไทยเครื่องสับ
ครับ
ที่ยังพอจะให้เห็นอยู่ใช่ไหมคะอย่างด้านข้างนี้ใช่ไหมคะพี่ป้อม
ครับก็เรียกว่าเป็น ประเภทเรือนเครื่องสับขนาดใหญ่เรือนเครื่องสับเนี่ยถ้าเป็นเรือนของคนทั่วไปเนี่ยมันก็ขนาดมันจะไม่ใหญ่มากหรอกเขาทำไว้แค่พออยู่
ค่ะ เหมือนเรือนที่อยู่อาศัยทั่วไป
อ่าหรือว่าถ้าถ้ามันจะเคยมีมาแต่โบราณเป็นเรือนประเภทข้าบดีขุนนางที่ขนาดใหญ่ในปัจจุบันมันก็ไม่ค่อยเหลือแล้วล่ะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าตัวอย่างเรือนเครื่องสับที่มันขนาดใหญ่เนี่ยเท่าที่เหลือในปัจจุบันเนี่ยเรามักจะพบอยู่ในวัด
อืม
อ่าเพราะว่าคนไทยเนี่ยของใหญ่ของโตของสวยของงามก็ถวายวัด
อืม
นะครับแล้วก็ลักษณะเรือนเรือนเครื่องสับในวัดเนี่ยก็จะใหญ่มีองค์ประกอบครบมีเรือนหลายเรือนล้อมนอกชานอยู่ตรงกลางก็จะมีศาลาถ้าเป็นแบบเรือนพักอาศัยก็จะเรียกว่าหอนั่งแต่ที่นี่ก็จะเรียกว่าหอฉันก็คือถ้าเกิดเป็นเรือนหมู่ที่ยังมีการใช้งานอยู่เวลาพระฉันก็จะมาฉันตรงกลางร่วมกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่น่าสังเกตอีกอย่างก็คือเรือนไทยชุดนี้ของวัดใหญ่สุวรรณารามเนี่ย มีการใช้องค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมเนี่ยตั้งแต่ฝาหรือระบบพื้นโครงสร้างพื้นต่างๆเนี่ยค่อนข้างหลากหลาย
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นก็ถือว่าหลังนี้เป็นครูเลยนะครับใช้ใช้ใช้มาสังเกตดูได้ว่าเออองค์ประกอบแต่ละแบบมันมีอะไรบ้างค่อนข้างครบครัน
อา ของเรือนไทยใช่ไหมคะอะแต่ว่าเดี๋ยวองค์ประกอบจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน
ครับผม
วัดใหญ่สุวรรณารามนะคะ สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ และก็ได้มีการบูรณะในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
แต่ว่าในเรือนไทยสักหนึ่งหลังหลังอย่างเงี้ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างอะคะ
ถ้าเริ่มต้นเจ้าของบ้านมันก็จะมีหอนอนก่อนแล้วก็อาจจะมี เป็นหอนั่งหรือเป็นศาลาโถงนะครับเป็นเป็นห้องครัวอะไรทำนองนี้เรือนครัวต่างหากอันนี้หนึ่งหนึ่งชุดง่ายๆเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ อืม อย่างนี้ที่เราเห็นที่แบบเหมือนเป็นหลังคาแต่ละหลังละหลังอย่างงี้เขาเรียกว่าเป็นหลังเป็นหลังเป็นหลัง
ใช่ครับอย่างนี้เป็น ถ้าเป็นบ้านคนก็เป็นเรือนหนึ่งหลังเรือนหนึ่งหลังหลังหนึ่งก็ดูขนาดตามจำนวนห้อง
หนึ่งหลังอ๋อแต่ ค่ะ
อย่างนี้ถ้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรือนสามห้องก็คือสามช่วงเสา
ค่ะ
ที่นี่เป็นกุฏินั้นแต่แต่ละเรือนก็เป็นเป็นกุฏิอ่าเป็นห้องนอน
ค่ะ ค่ะ
หรือที่จำวัดนั่นแหละพูดง่ายๆเรือนหมู่
อ๋อพอมารวมกันก็เลยเรียกเป็นเรือนหมู่ นะคะสิ่งสำคัญก็คือนี่ที่เราเห็น
ครับ อ่ามีเรือน
มีเรือน
หลายๆหลังและเชื่อมกันด้วยนอกชาน
หลายๆหลัง
เรือนไทยหลังนี้นะคะ เป็นเรือนไทยเครื่องสับ ซึ่งเป็นประเภทของเรือนไทยที่ได้รับความนิยม และเป็นที่รู้จักคุ้นหูคุ้นตากันมากที่สุดค่ะสำหรับเรือนเครื่องสับนั้นนะคะ ตามราชบัณฑิตยสถานนั้น หมายถึงเรือนที่มีลักษณะคุ้มเข้าด้วยกัน ด้วยวิธีการเข้าปากไม้ และวัสดุที่ใช้สร้างเรือนนั้นนะคะ ก็เป็นไม้จริงทั้งหมดค่ะ เรือนไทยเครื่องสับนั้นนะคะ มีขนาดของเรือนตั้งแต่เรือนขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ค่ะ ตามแต่ฐานานุศักดิ์ของเจ้าเรือนอย่างเรือนไทยขนาดเล็กนั้นนะคะ ก็เรียกกันว่าเรือนเดี่ยวค่ะ หรือเมื่อต้องการพื้นที่ใช้สอยมากขึ้นนะคะ ก็มักสร้างเป็นเรือนหลายหลัง และก็เชื่อมต่อกันด้วยชาน ซึ่งเรือนลักษณะนี้นะคะ เรียกว่าเรือนหมู่ค่ะ สำหรับเรือนของผู้มีฐานานุศักดิ์หรือผู้มีฐานะสูงในสังคมนั้นนะคะ ก็เรียกกันว่าเรือนคหบดีค่ะ ซึ่งได้แก่เรือนของพวกขุนนางหรือเจ้าพระยาต่างๆ
พื้นที่ใช้สอยของเรือนไทยนะครับก็จะแบ่งเป็นสามส่วนหลักๆส่วนด้านนอกที่สุดก็คือนอกชาน
นอกชานก็คือบริเวณกว้างๆนี้
นอกชานจะเป็นพื้นที่รวมพื้นที่สาธารณะของหมู่เรือนไทยแล้วทุกคนใช้ร่วมกันใช้เดินไปมาเชื่อมหากันใช้ทำงานอะไรตรงกลางเยอะๆนะครับส่วนที่สองอยู่ตรงกลางนะคือระเบียงสังเกตว่าในการเปลี่ยนเปลี่ยนพื้นที่ของเรือนไทยเนี่ยมันจะเปลี่ยนระดับความสูงด้วยนะครับจากนอกชานพอขึ้นมาเป็นระเบียงปุ๊บ
ร่วม ค่ะ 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 ระเบียงก็ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งค่ะ
อ่าอีกส่วนหนึ่งส่วนนี้จะเป็นพื้นที่หน้าห้อง
ค่ะ
ก็จะเอาไว้ทำเหมือนจะเป็นการนั่งคุยอะไรเรื่องขึ้นเริ่มเริ่มเริ่มมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นมีกิจกรรมที่ชัดเจนมากขึ้นเริ่มนั่งคุยนั่งอะไรกันละนะครับส่วนที่สามก็จะเป็นส่วนพื้นที่ภายในห้องละอันนี้เป็นพื้นที่ส่วนตัวละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าเป็นเรือนพักอาศัยทั่วไปก็คือเป็นห้องนอน
อืม
ห้องเก็บของห้องพระซึ่งอันนี้ถือว่าเอ่อเป็นพื้นที่ของเจ้าบ้าน
ค่ะ
งั้นคนที่เป็นแขกเข้าไม่ถึง
เข้าไม่ได้เออ
อ่านี่เราเราเลยเรียกว่าพื้นที่สามส่วนเนี่ยมันมันถูกแบ่งกันด้วยความเป็นส่วนตัว
การออกแบบเรือนไทยในสมัยก่อนนั้นนะคะ เขาก็จะคำนึงถึงประโยชน์ใช้สอย และเรื่องวิธีการดำรงชีวิตเป็นหลักค่ะ โดยทุกๆเรือนนะคะจะมีชานค่ะ ซึ่งชานนี้นะคะจะเป็นส่วนเชื่อมเรือนทุกหลังให้ต่อกัน และพื้นของชานนั้นนะคะ ก็จะลดลงจากพื้นของระเบียงค่ะ ให้ได้ส่วนพอที่จะใช้พื้นระเบียง เป็นที่นั่งห้อยเท้าได้อย่างสบายค่ะ
พอเราเปลี่ยนพื้นที่เนี่ยเราก็อยากให้มันได้ประโยชน์ในในในเชิงลักษณะหนึ่งความโปร่ง
ความโปร่ง
ในด้านการมองนะครับเราจะพบว่าเนี่ยเราถ้าเรามองลอดผ่านไปสมมุติถ้าไม่มีไม้กระดานชิ้นนี้มันจะมองเห็น
ค่ะ อ๋อมันจะเป็นช่องมันเป็นลอด
ถึงลอดใต้ถุนหรือเรามองเนี่ยมองมองผ่านในส่วนต่างๆเราจะมองเห็นเลย
อาๆๆใช่ๆ
ครับนะครับ
แล้วเรื่องของให้ลมพเข้าผ่านนี่เกี่ยวไหม
อีกส่วนหนึ่งนั่นแหละครับมันเกิดอพอพอมันมีช่องมองหามองเห็นกันได้อีกส่วนหนึ่งก็ได้เรื่องการระบายอากาศมาด้วย
ค่ะ
ลักษณะของเรือนไทยหมู่เรือนไทยเนี่ยมันจะเป็นเรือนเป็นหลังๆเราอธิบายแล้วเกาะกันอยู่ด้วยนอกชาน
อืม ค่ะ
ครับเรือนที่แยกกันแต่ละหลังแล้วบวกกับการการยกเปลี่ยนระดับอยู่เป็นเป็นจังหวะจังหวะระหว่างพื้นที่ในห้องระเบียงและนอกชานเนี่ยจะทำให้อากาศเนี่ยเคลื่อนไหวได้มากลมพัดผ่านได้ก็จะอยู่ในภาวะที่ในทางการออกแบบเขาเรียกว่าภาวะน่าสบาย
อืม ค่ะ
นะครับก็คืออากาศถ่ายเทได้ปลอดโปร่ง
ถ่ายเท อืม
ครับอย่างตรงนี้ช่องแมวลอด
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าทำไว้ให้แมวลอดไม่
อา
คนไทยไม่ได้เลี้ยงแมวเป็น
ก็คือแบบว่าจริงๆมันคือแมวลอดผ่านได้
เออ หรืออย่างไอ้ข้างบนที่เราบอกสะพานหนูเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำเป็นสะพานไม่ให้หนูวิ่งแต่มันขนาดกับตำแหน่งความกว้างมันพอให้หนูตัวหนึ่งวิ่งได้
เออ ค่ะ อืมอันนี้ก็เป็นที่มาของการตั้งชื่อในสมัยก่อน
อ่าก็เรียกว่าสะพานหนู การตั้งชื่อต่างๆน่ารักนะช่องแมวลอด
นะ <laughs> ช่องแมวลอด
โครงสร้างของเรือนไทยนั้นนะคะ สามารถแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆค่ะ ส่วนที่หนึ่งนะคะ บริเวณใต้ถุนเรือน หรือศัพท์ทางการปรุงเรือนนะคะ เรียกกันว่าเดี่ยวล่าง หรือเดี่ยวล่องถุนค่ะ ซึ่งจะครอบคลุมตั้งแต่พื้นดินไปจนถึงรอด ซึ่งรอดนะคะก็คือส่วนที่เสียบเข้าไปตรงกลางระหว่างเสากับเสา ซึ่งรอดนี้นะคะ เป็นสิ่งที่จะทำให้เรือนอยู่ตัว และช่วยรองรับน้ำหนักของโครงสร้างพื้นค่ะ ส่วนที่สองคือบริเวณโครงสร้างของตัวบ้านนะคะ ตั้งแต่รอดไปจนถึงท้องขื่อค่ะ ซึ่งขื่อนะคะก็มีหน้าที่ยึดหัวเสาทั้งสองข้างเข้าหากันค่ะ และส่วนที่สามนะคะ ก็คือส่วนของหลังคา ตั้งแต่ส่วนท้องขื่อไปจนถึงอกไก่ค่ะ ซึ่งอกไก่นี้นะคะ ก็มีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมรูปข้าวหลามตัด ยาวตลอดเรือน ตั้งอยู่บนยอดสุดของหลังคาค่ะซึ่งโครงสร้างภายในของแต่ละส่วนนั้นนะคะ ก็ยังมีรายละเอียดของไม้แต่ละชิ้นอีกมากมายหลายสิบอย่าง ที่จะต้องนำมาประกอบกัน จนกว่าจะได้เรือนหนึ่งหลังค่ะ โดยใช้หลักการสร้างด้วยการคำนึงถึงวัสดุนะคะ ก็คือไม้เป็นหลักค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็เป็นหลักการสร้างอันชาญฉลาดของช่างไทย ที่ออกแบบให้ชิ้นส่วนแต่ละชิ้น สามารถรองรับน้ำหนักกัน คานกันได้เป็นอย่างดีค่ะ
มันเป็นภูมิปัญญาในเรื่องของการรองรับน้ำหนัก วัสดุ
จริงๆใช่ใช่มันเรื่องเรื่องน้ำหนักเป็นเรื่องปลายเหตุแต่เรื่องหลักๆของมันก็คือว่าขนาดของวัสดุ
ด้วยเนาะ อืม
เราเราคิดค้นวิธีการการก่อสร้างที่เหมาะสมกับขนาดวัสดุก่อสร้างของเราเราไม่มีกระเบื้องขนาดใหญ่เรามีแต่กระเบื้องขนาดเล็กเราก็ต้องคิดองค์ประกอบขนาดเล็กแล้วค่อยช่วยเสริมกันไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
ได้ทราบถึงองค์ประกอบและโครงสร้างหลักของเรือนไทยในเบื้องต้นกันไปแล้วนะคะ ช่วงหน้าค่ะก้ามปูจะพาคุณผู้ชมไปพบการก่อสร้างเรือนไทยที่กำลังทำการสร้างในปัจจุบัน ด้วยวิถีภูมิปัญญาการปรุงเรือนแบบดั้งเดิมนะคะ แต่ว่าจะเป็นที่ไหนนั้นติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ